สวัสดีครับเพื่อนๆผมวันนี้พามาดู ไม้ป่านะครับผม ที่ผมปลูกเอาไว้นะฮะ บางคนเขาก็ปลูกเป็นไม้ป่าเศรษฐกิจเนาะ นะครับ แต่ไม้ป่าพวกนี้ส่วนใหญ่จะต้องอายุ สิบ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีไปถึงจะเอาไปใช้งานได้ เอาไปใช้งานได้หมายถึงว่าไม้มันจะแข็งปลวกจะไม่ค่อยปลวกจะไม่ค่อยกิน นะครับ แต่เอาจริงๆตอนนี้ปลวกมันก็ไม่มีอะไรกินมันก็กินทุกอย่างแหละนะครับ ก็ถามว่า ไม้ป่าดียังไงนะครับ อ่าอย่างลิ้นฟ้าเพกาเนี่ย เพื่อน สมอสมนาเพกาอ่า ตัวนี้จะเป็นไม้ฮอกกานีนะครับ คือด้วยใบของเขาเนี่ยพวกเนี้ยมัน ไม้ทุกอย่างนะครับที่ไม่มีผลเนี่ย ใบเมื่อร่วงลงมาอย่างเงี้ยครับผม จะ เขาเรียก จะเป็น เขาเรียกจะเป็นพืชตระกูลถั่วอ่าคำว่าพืชตระกูลถั่วถ้าเราเคยได้ยินอ่ะมันก็จะคือ เอามาเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักหรือคุมโคนต้นไม้ คือไม้ผลของเรานะครับ ถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวผมจะผมจะโยงไปนะครับคือผมเนี่ยจะปลูกปลูกป่านะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสวน นะครับ แล้วก็ปลูกไม้ผลเนี่ย นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะพูดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ไม่ได้อ่ะปล่อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่จริงๆมันมีบ่อน้ำบ่ออะไรด้วยครับบ่อน้ำมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำเกษตรเนี่ยถ้าไม่มีบ่อน้ำเนี่ยเสร็จเลยอันดับแรกหัวใจนะครับหนึ่งเลยต้องดูก่อนที่เรามีมีน้ำเปล่าเราสามารถจะ ขุดบ่อแล้วมีน้ำได้ไหมมีน้ำบ่อบาดาลไหมหรือมีน้ำในสระใหญ่ขนาดไหนอ่ะตรงนั้นก่อนอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะบอกเพื่อนก่อนอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่งั้นไม่พอใช้นะครับ ทีนี้ การปลูกป่าของผมก็คือปลูกป่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไรเพื่อเอาใบไม้นะครับต่างๆที่มันร่วงมาเนี่ย เอาไปคุมโคนต้นไม้นะครับ ครั้งแรกเลยผมก็เลยต้องปลูกป่าก่อนเพื่อทำให้ดินเนี่ยมันดีนะครับอันนี้กรณี กรณี หลักๆของผมในการทำเกษตร อันนี้นะครับ เขาเรียกนวเกษตรเป็นผมไม่รู้ว่าเรียกนวเกษตรหรือเปล่านะแต่ในความคิดผมคือผมคิดแบบนี้ นะครับแล้วกิ่งก้านพวกเนี้ย ผมอะในระยะยาวเนี่ยผมก็จะเอาไป ใช้ประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเอ่อ อะไรอะ เอาไปค้ำกิ่งต้นไม้หักหักไม้มาทำฟืนหรืออะไรอันนี้อันนี้ อันนั้นถึงตอนนั้นไปว่ากันอีกทีเนาะ นะครับแต่มีประโยชน์แน่เอาไปใช้ได้แน่นอนนะครับสมอพิเภกเองก็เป็นยาเนี่ยครับเนี่ย พวกนี้ไม่ค่อยตายนะได้น้ำอะไรก็ ก็ก็แตกใหม่หมดนะครับ ทนมากๆเลยเพื่อน สมอพิเภก ผมก็ปลูกคู่กับไม้ฮอกกานีไปเลยนะครับเนี่ยผมก็ชอบเอามาแบบ เนี่ยมาติดติดให้มันแบบกอดๆกันขึ้นไป คือผมอะไม่ได้เน้นเอาไว้ เอาไว้ขายเนาะผมเน้นไว้ ปลูกเพื่อ สวยงามนะครับ ดูแล้วสบายตาเนี่ย ผมก็พัน แล้วก็ให้เขากอดกันขึ้นไป กอดไปกะว่าอันเนี้ย ถ้ามีโอกาสนะ ผมก็จะทำ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ บ้านต้นไม้อ่ะ เอ่อ นะครับ ผมว่าอีกสิบปีผมทำได้นะ บ้านต้นไม้ ผมก็ปลูกไว้เลย เพราะมันก็สวยไง ก็ดูคลาสสิกนะฮะ เราชอบกินเกินเราก็เลาะไป ทำประโยชน์ต่างๆนะครับ เป็น เป็นฟืนเป็นอะไรก็ว่าไป ส่วนนี้ถุงนี้ผมเก็บขวดออกมานะครับ หมามันชอบมาคาบผมก็เลยแขวนเงี้ย เอาขวดมาทำ เอ่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เนี่ย เนี่ยผมพันกับทุกต้นเลยไหมฮะ เนี่ย พอ พอ พอไม้ยิ่งโตยิ่งสวยนะ ผมบอก ผมบอกเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ ห่างกันแค่ศอกเดียวนะเนี่ย เนี่ยครับ นะครับ ก็จะมีลิ้นฟ้าเพกา สมอพิเภก แล้วก็มีขี้เหล็ก มีขี้เหล็กผมกินไปหลายรอบแล้วนะ นะครับ แล้วก็ใบแดงๆก็จะเป็นสมอพิเภก เนี่ย สี่ สี่สายพันธุ์อยู่รวมกันเลยนะครับ ทวนทิ้งนะ ลิ้นฟ้าเพกา นะครับ นี่แบบนี้ ใบแบบนี้ สมอ อันนี้ก็เป็นไม้ฮอกกานีนะครับ ไอ้ใบแดงๆเล็กๆนั่นเขาเรียก เขาเรียก เอ่อ สมอพิเภก แล้วก็อันนี้ก็คือขี้เหล็ก เนี่ย เพื่อนรู้จักกันอยู่แล้วขี้เหล็กนะครับ ปลูกคุ้งไปเลย ขี้เหล็กเนี่ยกินเป็นยาดีมาก เป็นยาเย็นนะครับ ขม ผมเอาไปใส่ จะบอกผมเอาไปใส่เลย พอดีมีอยู่ต้นหนึ่งผมปลูกใต้ต้นชมพู่อ่ะ แล้วใบมันร่วงลงชมพู่ ชมพู่หวานกรอบมากๆเลยครับ นะฮะ นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นโซนของไม้ป่าที่ผมปลูกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะฮะ บวกลบนิดหน่อยช่างมันฮะ นะครับ ขี้เหล็กเนี่ยดีมากเลย ตอนที่ใบอ่อนๆเนี่ยแมลงมันชอบมากิน เอาถามว่าแล้วทำไมแมลงกินมันจะดียังไง ดีครับ มันไม่ไปกินไม้ผลผมไง มันมากินไอ้นี่แทนเห็นไหมฮะ เนี่ย มันจะกัด ไอ้แมลงปีกแข็งอะชอบมาก ไม่งั้นมันมากินยอดทุเรียนผมหมดเลยอะ เนี่ย ตอนรอบเนี้ยคือ มันออกช้า มันแตกใบอ่อนช้า เนี่ย นี่เพิ่งแตกนะ ผมให้น้ำนะ เนี่ยผมให้น้ำท่อเงี้ย มันเพิ่งแตก แมลงปีกแข็งมันก็เลยไปซัดยอดทุเรียนผมหมดเลย เพราะผมก็สวน สวนผมเป็นอินทรีย์ไง เนี่ย เพื่อนปลูกก็เลยรอบๆสวนนะครับ แมลงมันชอบกินนะดีแล้ว <laughs> มันจะมากินไม้ผลของเรานะครับ เนี่ยมีประโยชน์มากนะไม้ป่าเนี่ยนะครับ มันเกื้อกูลกันไงฮะนะครับ กล้วยนี่ก็สามปีละ มันก็เริ่มโรยแล้ว ก็กินไปหลายรอบแล้วนะครับ